สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาฮอดแล้วครับหม่องเฮาสิสาปลาครับ อันนี้เป็นสาของผู้ซอยครับ ผู้ซอยวิรัตครับ เพิ่นบอกให้มาสาให้ครับ ใหญ่บ่พี่น้อง อันนี้เป็นสาโครงการเด้ ปกติมันก็งามกว่านี้แหละ ดินมันพังลง อันนี้ก็กำลังเฮ็ดเถียงนา เอ้ย หมูแดงลิ้นไฟ โอ้ ออกฮ้อนเลยบาด หม่องนี้ก็ได้แต่งไว้เรียบร้อยครับ รถท่อก็จะตั้งอยู่ไม้ รถก็อยู่หม่องเดินๆ นี่แหละ รถเฮาก็เตรียมพร้อมแล้วครับ โอ้ เสียบเด้อบาด หมูแดง เดี๋ยวขออัดจระบีท่อก่อนครับ สาผู้ซอยครับ <coughs> เหลือแต่สาผู้ใหญ่บ้านครับ สา อบต. ก็สามาแล้ว เดี๋ยวอัดจระบีท่อก่อนครับ <coughs> อัดจระบีท่อก่อนครับ ก่อนสิสาปลาครับ มันเพื่อเป็นการบ่ให้บูทมันสึกง่ายครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง คันบ่อัดเดี๋ยวท่อบูทพังไวครับ ต้องอัดแหน่จักหน่อยหนึ่ง มันอยู่กับขี้ตมมาโดนครับ นี่ครับ อัดจระบีท่อก่อน หากินแบบสไตล์คนจนครับ เกิดมาบ่รวยคือเขาครับ ก็หากินไปจั่งซี้ล่ะ ฮู้จักหากินมัน บ่อดตายหรอกครับ ว่าแต่ฮู้จักหากินครับ เดี๋ยวนี้งานเรียกบ่ได้ครับ เฮ็ดอย่างเดียวมีให้เฮ็ด คันบ่มีงานสาปลาก็ไปแบกข้าวครับ บ่ปล่อยให้เจ้าของว่างครับ สมัยนี้ มันต้องหาเงินไว้อย่างเดียวครับ เพราะว่าของอิหยังก็แพงเบิดครับ บ่ได้เกิดมารวยคือเพิ่นครับ หากินไปตามสไตล์คนจนนี่แหละครับ ว่าแต่ฮู้จักหากินมันบ่จนไปฮอดมื้อตายดอกครับ ว่าแต่หากินเป็น เอา ต่อไปจะเป็นการเอาท่อลงครับ เดี๋ยวท่อลงก่อนครับ มันอาจสิช้าครับ เดี๋ยวสิก่อภาพให้เบิ่ง เพราะว่ามาผู้เดียวครับ เอาครับ เตรียมการสูบแล้ว แต่ว่าสูบน้ำยามนี้ก็อันตรายครับ เพราะว่าดินมันแตกเขิบครับ บ่ฮู้ว่าสิเหยียบหม่องใด ปล่อยมันเลยแหล้ว ก็ไหลแฮงอยู่ครับนี่ สาผู้ซอยวิรัตครับ นี่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ เป็นจั่งใดครับ สาผู้ซอยก็สามาแล้ว สา อบต. ก็สามาแล้ว เหลือสาผู้ใหญ่บ้านครับ บ่ทันได้สา นี่ อบต. หัวตะมา กำลังเฮ็ดเถียงนาน้อยครับนี่
ฟันนา
ตัดเร็วนะ เอาถ่าลวดอยู่นั่น เออ ตัดแงะๆ อยู่นั่น งูปากกว้างกินปลาว่าลอยสักกระเดิดอยู่นั่น
ว่าหั่นน่ะ
เออ หลายแท้ว่างูยาม
ปากกว้างอย่างหลาย บ่ต้องสูบแล้ว เหลืออยู่สาเดียว ฮะ
เอา เหลืออยู่สาเดียวนี่ สาพญาติกว่าทันสาแม่นบ่ มันบ่มีผักอันนั้นเนาะ มื้ออื่นครับ มื้ออื่นพ้อกันใหม่ครับ มื้ออื่น แต่ว่าเพิ่นกำลังเตรียมเถียงนากินข้าวป่าอยู่ เอาพระอาจารย์ขายของใหม่เบิดเลยนะ เบิ่ง เพิ่นขายหลายหมื่นอยู่นั่น
โอ้ หลายดอก
พอหมื่นบ่
30,000
บะ บ่หลายเท่านั้น 30,000
เสียไม้ก็คือ
สิบ่ได้ไม้หลายตันอยู่บ่
50 ตัน
ปาด เจ้าปั้นกันแท้แนวใดวะ มันไหลลงไปเบิดเหรอ
โอ้ น้อยๆ มันทดน้อยๆ สิดอก
มันอยู่บ่นี่ เจ้าเจียดใส่กาว่า เออ บ่อยู่
หนาเลย หนาเติบ
หนาอยู่ ยันไปนำเขือบ แม่งปลาเข้าฮู ผักจังซี่นี่งูหลายแท้แน่นอนครับนี่ มีแต่บักปากกว้าง มื้ออื่นทีมงานจับปลาสิมาครับ ทีมงาน อบต. ครับ กินข้าวป่าว่าซั่น เอาสิกลับแล้วนะ โอ้ นี่สิมานอนทุ่งนำครับนี่ มันกำลังไปขอแม่มันมานอนอยู่นี่ บักนั่น หิ้วคุไว้อยู่นี่ มันอยากมานอนทุ่งครับ เปลี่ยนบรรยากาศมันว่า เออ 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 โอ้ ปลาเข้าฮูครับ มันส่องเบิ่งอีหยังวะ หน้านี่ก็สิงูหลายแหน่จักหน่อยครับ เพราะว่าเขาสาเบิดแล้ว อันนี้มาโฮมกันอยู่หม่องเดียว สาข้างๆ กันเขาก็สาไปเบิดแล้ว เหลือแต่สานี่ครับ อันนี้ก็บ่อนมุมยิบยุบยิบนี่ปลาเข็งนะครับนี่ บ่แม่นว่าปลาหลวงปลาหลายอิหยัง อันนี้ปลาเข็งมันบ่อนครับ คันปลาใหญ่มันสิขึ้นต่างกันครับ ปลาใหญ่มันขึ้นเงียบๆ นะ คันต๊อบแต๊บต๊อบแต๊บปลาเข็งน้อย นี่ปลาเข็ง เห็นบ่ โอ้ โอ้ เฮ้ย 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 <laughs> อย่าตกเด้อ มาจับขาหน่อยนะนี่ เอี้ยมันอยู่พุ่นล่ะ ผักอันนั้น ผักเกษตรน้ำ ต้มปลาสู่กินเด้อ มื้อแลง
เอาแนวมาต้มมา
จักโมเดลมาแล้ว
ล้างกินนี่ละ
เอาเผ็ดมาเด้อ มันนอนเปลี่ยนบรรยากาศตัวเนาะ
โอ้ย ย่างหลายวะ
นี่ อยากกินมื้อแลง
เอ้ย มึงสิย่างบักหอยอันจูบนี่นะ ป่วงวะนี่
เอ้ย น้อย นี่ปลา
โอ้ย เอาแล้วนะ ฮะ
บ่ เดี๋ยวทางสีมาตีเด้อ
โอ้ โอ้ คือมีน้ำเย็นกินว่ะ ตะเว็นก็ใกล้ตกดินแล้วครับ
ไปเหยียบกุ้งลงน้ำ
นี่ยังเหลียดฟูงหลงอีหลิง ป่วงวะนี่ โอ้
ได้ยังไง
น่ะ ไปหยัง ถ่ายมึงลงยูทูบเนี่ย กูย่านคนนี่หัวสักลงน้ำอยู่ดอก
โอเคเลย
ดอกคนตกน้ำเล่นๆ เด้อ เอา มึงเอียดจังได๋ เอา เอา มึงเห็นไป ซองทั้งโคกเขียนบ่
ลงไปอีก
ลงไปอีก โอ้ย อีหยังมึงเอาขาคาบกกไม้ไว้ติล่ะ
หัก หัก
เฮ้ย มึง กูได้ช็อตเด็ด กูได้ช็อตเด็ด เฮ้ย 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 ลงไป ลงไปอีก ลงไป ลงไปอีก เอาละ กูได้ช็อตเด็ด
อันนี้ได้ฟัน อันนี้ได้ฟัน เออ ว่าหักนะ
โอ้ เอ้ย เย้ เย้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ อย่าลืมกดติดตามช่องกระบะสวยๆ เด็กวัดครับ ถ้าอยากเบิ่งคลิปหน้ากดติดตามไว้ครับ สร้างหน่วยใดไปสาสิถ่ายเบิ่งใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ สาหน่วยกำลังสิบุก